ระบบ canopy อะไรนี่สวยมาก คือเป็นวัสดุ high grade ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ระบบการลื่นไหลดีมาก main shaft เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมเลยนะครับ main frame แล้วก็บูมหาง แล้วก็ฟินหางพวกนี้จะเป็นวัสดุ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ คือจะแข็งแรงทนทานค่อนข้างมาก fiberless นะครับ ก็คือไม่มี flybar จะตอบสนองได้ค่อนข้างเร็ว สู้ลมได้ดีมากนะครับ เป็น servo 3ตัวเลยนะครับ servo ขนาด 4.3G นะครับ เฟืองเหล็กนะครับ เน้นว่าเฟืองเหล็กเลยนะครับ พลังค่อนข้างสูง กล่องควบคุมนี่เจ๋งมากทำระบบ heat sink ในตัวมาก็คือเป็นอลูมิเนียม heat sink ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ไม่กักเลยนะ ตัวนี้บอกว่าไม่กักเลย ให้มอเตอร์ brushless หางมาเป็น ไซส์1104นะครับ เป็นสีทองตัดดำมอเตอร์ brushless หลักเราเลยนะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่ ของฮักนะครับ ยี่ห้อฮัก เขาขับตรงจากมอเตอร์เลย ใช้พลังจากมอเตอร์โดยตรงไม่ต้องผ่าน main gear เลยครับที่บอกช่วยทรงตัวอัตโนมัตินะทำได้เยี่ยมมากนะครับ ดูที่ตัว swash plate ได้เลยนะครับ เห็นไหมเขาจะขยับไปมา คือเขาจะป้องกันให้เองนะครับ ป้องกันการไหลให้ประมาณหนึ่งนะครับ ค่อนข้าง บินง่ายมาก gyro ดีมากนะครับ ตัวนี้ สูงไปไหมสูงไปก็เอาลงมานะครับ กันหางนี่ปึกมากนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ทอดอัพเปอร์ทอยสวัสดีชาว RC ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ทอสจะมากับอะไร บอกเลยว่ามันสุดยอดมาก ทอสรอมานานมาก เพราะว่าเมื่อก่อน มันจะมีแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ที่ขายเฉพาะตัวลำในราคาเท่านี้เลย เราต้องไปซื้อรีโมทแยกอีกนะครับ คงไม่ต้องบอกแล้วว่าอะไรนะ ถ้าเกิดมาอย่างนี้ มันคือสุดยอดเฮลิคอปเตอร์บังคับนะครับ อันนี้เป็นไซส์180นะ ของค่าย YuXiang <laughs> ภาษาจีนอาจจะไม่ค่อยสำเนียงไม่ค่อยได้ แต่คืออ่านอย่างนี้นะครับ ระบบ canopy อะไรนี่สวยมาก ดูวัสดุนะครับ เดี๋ยวแกะภายในให้ดูกันเลยดีกว่า คือเป็นวัสดุ high grade ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์180นะครับ ก็คือเป็นยาวใช้ได้เลยนะ ส่วนวัสดุนะครับ ดูกันเลย โอเคอย่าอธิบายขยายนะครับ เห็นทั้งหมดว่าชุด head ชุด main shaft ทั้งหมดนะ ลูกปืนคู่นะครับ main shaft ลูกปืนคู่ตรงนี้นะครับ1 2นะครับ ระบบการลื่นไหลดีมาก main shaft เป็นโลหะนะครับ เป็นอลูมิเนียมเลยนะ แล้วก็ตัว frame นะครับ main frame แล้วก็บูมหาง แล้วก็ฟินหางพวกนี้จะเป็นวัสดุ คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ 3K carbon fiber composite นี่อันนี้สเปคตามโรงงานเลย คือจะแข็งแรงทนทานค่อนข้างมาก แต่คำว่าทนทานไม่ใช่ไม่แตกไม่หักได้นะ มันถ้าลงแรงๆไปชนแรงๆก็แตกหักได้เหมือนกัน อันนี้เราต้องบอกตามตรงนะครับ แต่มันก็จะทนทานกว่าพลาสติกปกติ แล้วก็มีคุณสมบัติที่น้ำหนักเบานาน เหมาะสมมากเพราะว่ามันจะไม่ไปโหลดกำลังแบตนะครับ ให้มาสุดๆมากเลย servo นะครับ servo ข้างในเป็นเฟืองเหล็กนะครับ เป็นเฟืองเหล็กเลย คือตอนแรกอ่ะผมเห็นราคาตัวนี้มานะ ที่ทางโรงงานเสนอมา ให้ทางร้านมาเสนอลูกค้าพี่น้อง RC เราเนี่ย ตอนแรกผมคิดว่าราคามันสูง พอมาเทียบกับวัสดุแล้วก็จะบอกว่าเทียบกับขนาดของไซส์รุ่นอื่น อันนี้เป็น XK 124คือจะเปรียบให้ดูนะครับ มันก็จะมี XK รุ่น 130 อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นยอดนิยมอ่ะนะ ไซส์ก็ยังไม่ได้ขนาดนี้ วัสดุก็ยังไม่ได้ขนาดนี้นะครับ นี่มันพร้อมเล่นแล้วได้ขนาดนี้ได้พร้อมรีโมทนะครับ เป็นชุด RTF เลย ส่วนใหญ่ถ้าฮอเกรดนี้นะครับ เฉพาะตัวลำ 9,000 กว่าบาทหรือหมื่น up แล้ว ตัวนี้รวมกันทั้งหมด ยังราคาประมาณใกล้เคียงกับตัวลำของหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ เรื่องวัสดุมาต่อกันเลยดีกว่านะครับ เป็น fiberless นะครับ ก็คือไม่มี flybar จะตอบสนองได้ค่อนข้างเร็ว สู้ลมได้ดีมากนะครับ เป็น servo 3ตัวเลยนะครับ servo ขนาด 4.3G นะครับ เฟืองเหล็กนะครับ เน้นว่าเฟืองเหล็กเลยนะครับ พลังค่อนข้างสูง ตัว กล่องควบคุมนะครับ gyro นะ เป็นรุ่น180 FVL flybarless นะครับ เป็นชื่อรุ่นของเขานะครับ ก็จะ กล่องควบคุมนี่เจ๋งมากทำระบบ heat sink ในตัวมาก็คือเป็นอลูมิเนียม heat sink ระบายความร้อนได้ดีนะครับ ปลั๊กจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เป็น XT 30นะครับ เป็นไซส์ XT 30นะครับ อย่างที่บอกบูมหางนะก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ลาย Kevlar นะครับ ฟินหางสวยงาม แล้วก็มีตัว จับบูมหางนะครับ เป็นอลูมิเนียม ที่สำคัญมอเตอร์ท้าย brushless นะครับ ไม่กักเลยนะ ตัวนี้บอกว่าไม่กักเลย ให้มอเตอร์ brushless หางมาเป็น ไซส์1104นะครับ เป็นสีทองตัดดำสวยมากนะครับ น็อตทุกอย่างเป็นหกเหลี่ยมนะครับแน่นหนาผมมาลองมาเช็คน็อตเวลาได้รับของมาจากโรงงานเนี่ยคือแน่นมาเลยนะครับประกอบมาดีเลยนะครับตัวนี้แต่ว่าเรื่องการบินน่ะมันอยู่ที่เราชอบอีกแล้วแหละนะครับมันต้องไปเซตค่า basic ง่ายๆเลยก็คือ T curve กับ P curve นะครับ T curve คือการ คันโยกของ stick คันเร่งนะครับมันจะมี5ระดับ P curve ก็คือค่า pitch pitch ใบพัดหมายถึงเวลาเราเร่งเนี่ยเขาจะเปิดรับลมขนาดไหน ถ้าจะเซตให้บินง่ายขึ้นผมก็จะมีเทคนิคในการเซตแนะนำลูกค้าด้วยถ้าซื้อจากเราเราจะมีวิดีโอสอนเทคนิคการเซต T curve กับ P curve เป็นอย่างดีแต่มาจากโรงงานมันก็อาจจะเร็วขึ้นหน่อยนะครับแต่ผมจะเซตไว้กลางๆนะโอเคต่อมาดูที่มอเตอร์ brushless หลักเราเลยนะครับ มอเตอร์หลัก ของฮักนะครับยี่ห้อฮัก3606นะครับลูกค่อนข้างใหญ่ ตัวนี้ข้อเด่นคืออะไร คนที่เล่นฮอวิทยุบังคับอะนะ จะเห็นว่าแทบทุกรุ่นอะมันจะมี main gear main gear หมายถึงมันจะเป็นเกียร์ เป็นเฟืองทดจากหัว pinion มอเตอร์อีกทีนึง ตัวนี้จะเห็นว่านี่นะครับเขาขับตรงจากมอเตอร์เลยเห็นไหมเราหมุนเบรก มอเตอร์หมุนด้วยคือจะบอกว่าใช้พลังจากมอเตอร์โดยตรงไม่ต้องผ่าน main gear เลยพลังมันจะเต็มที่ 100% ของมอเตอร์ได้เลยนะครับหรือไม่ก็อาจจะเกือบ100เลย แล้วไม่เปลือง main gear สิ่งที่คุณเล่นฮอเนี่ยส่วนใหญ่เปลี่ยน main gear เพราะมันสึกอะฮะมันสึกหรอไปเรื่อยๆ main gear มันเป็นพลาสติกอะเนาะมันก็จะสึกหรอไปเรื่อยๆก็ต้องเปลี่ยนกันอันนี้ไม่ต้องเปลือง main gear เลยนะครับแล้วใบพัดก็ออกแบบมาแบบนี้ อันนี้ผม ขันน็อตไว้ประมาณตึงมือประมาณหนึ่งนะครับไม่หลวมไปอย่างนี้นะครับ นี่คือจะบอกว่ามันไม่ได้ fix ใบพัดมาแบบแน่นมาเลยคือแต่เราก็ไขให้ประมาณตึงมือเวลาไปชนอะไรอย่างเงี้ยมันจะลดการเสียหายอย่างเช่นมันไปชนต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ใบพัดมันก็จะบิดงอไปอย่างนี้ นะครับโอเคคือ มันเยี่ยมมากตัวนี้ สงสัยเก็บไว้เล่นเองอีกแล้ว <laughs> เมียบอก ภรรยาเริ่มสั่นหัวแล้วพ่อค้าอะไรซื้อมาเก็บไปเล่นเองก็มันน่าเล่นจริงๆอ่ะนะฮะ อ่ะ ต่อไปดูรีโมทกันนะครับอ่ะฮอรุ่นนี้นะครับมีระบบ 6G แล้วก็ 3D มาแน่นอนนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกกล่องควบคุม gyro เนี่ยค่อนข้างทำงานได้ดีมากผม test บินมาก่อนหน้าที่จะมาถ่าย 2-3 flight แล้วนะทำงานได้ดีมากนะครับเป็นระบบ stabilizer นะครับที่ช่วยทรงตัวอัตโนมัติคือจะสั่ง servo ต่างๆเวลาเราบินสมมติแถไปทาง ซ้ายเขาก็จะกันขวาช่วยแถไปหน้ากันหลังช่วยอัตโนมัติประมาณนึงนะครับเราตั้งค่า gyro ได้ด้วยในวิทยุนะครับถ้าลูกค้าสั่งซื้อมาผมจะสอนหมดเลยว่าตั้งยังไงตั้งที่ 100% 70 80 ได้หมด ถ้าตั้งค่าน้อยก็จะช่วยน้อยลงคือคนเราบินเก่งแล้วนะครับตั้งค่ามากๆเขาก็จะช่วยทรงตัวได้มากขึ้นนะครับแต่ผมตั้งไว้ที่ประมาณ 75 นะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดระบบนี้ให้ดูนะ อันนี้อธิบายตัวฟังก์ชัน สำหรับระบบ Stabilizer ให้สังเกตที่servo สันตัวนี้นะครับ ที่บอกช่วยทรงตัวอัตโนมัตินะทำได้เยี่ยมมากนะครับ อย่าทำแบบผมนะอันตรายนี้เราจะทดสอบให้ลูกค้าได้ดูกันให้เห็นชัดเจนกันไปเลยนะครับ คือเวลาฮอเกิดการเซไปเซมาเงี้ยระหว่างบินนะเขาก็จะพยายามรักษาให้มันเสถียรขึ้นให้มันบินง่ายขึ้น แต่ไม่ถึงกับนิ่งจนปล่อยรีโมทได้เหมือนโดรนแบบ GPS ไม่ขนาดนั้นนะครับ เพราะเป็นฮอบังคับนะทดสอบกันเลย นี่นะครับ อันนี้ผมลองเร่งนะ อันนี้รีโมทไม่ได้บังคับอะไรเลยนะ ดูที่ตัว swatch plate ได้เลยนะครับ เห็นไหมเขาจะขยับไปมา คือเขาจะป้องกันให้เองนะครับ ป้องกันการไหลให้ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งค่า gyro ตรงนี้เซตได้ว่าจะเป็น 100%หรือไม่ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นน้อยๆก็ได้นะครับ ส่วนวิทยุก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ กระทัดรัดไม่ใหญ่ไปสวยงามนะครับ ข้างหลัง มีรูสำหรับเสียบสายเล่น simulator ด้วย test แล้วใช้ได้ด้วยนะครับ simulator ที่เล่นกับจอคอมของเรานะครับ มันจะมีชุด simulator จำหน่ายนะ จะเหมือนของจริงอย่างนี้เลย <laughs> หมายถึงว่าการบังคับถ้าเล่นซิมไม่ร่วงเล่นของจริงก็ไม่ร่วงแล้วนะครับ คือก็จะลดการเสียหายเพราะของจริงร่วงเมื่อไหร่เสียตังค์เมื่อนั้นถูกไหมฮะอ่ะ รีโมทของเขาจะเป็นรุ่น T6 นะครับ จะมีปุ่มสวิตช์ idle ก็คือเล่น 3D นะครับ เปิด idle ก็คือเล่นเล่น 3D นะ แล้วก็ 3D 6G ก็แบบผาดโผนก็แบบเล่น Stabilizer ช่วยควบคุมนะครับ 3D ผมพูดตรงๆผมยังเล่นไม่เป็น ผมก็จะบิน test แบบ 6G ให้ดูนะครับ แล้วก็โฮสวิตตัดการทำงานนะครับ การมือพลาดไปโดน stick คันเร่งระหว่างที่เราไม่ได้บินนะ อันตรายมากตรงนี้ต้องบอกเลย มันจะไม่ทำงานถ้าเราเปิดโฮไว้ แต่ถ้าเราปิดโฮแล้วไปโดนเนี่ย มันปั่นทันทีนะครับ ตรงนี้เน้นย้ำเลยนะ แล้วผมจะส่องใช้วิธี safety lock สองอย่างอย่างนี้ อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะ โฮด้วยแล้วก็ จับรีโมทอย่างนี้เสมอนะครับ ถ้ายังไม่บิน กดนิ้วโป้ด้านซ้ายมือไว้ที่ 0%เสมอของ stick คันเร่งแบบนี้ วิธีของผมนะ คือสองล็อกเลยไง ล็อกเราด้วยแล้วก็ล็อกของระบบด้วยนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้เป็น L กับ H คือ เกียร์นะครับ หมายถึงเกียร์การตอบสนองความไวในการบังคับต่างๆนะครับ มี L กับ H L ก็คือเกียร์ low H คือเกียร์ high ครับ ผมปรับไว้ที่เกียร์ low นะ ก็มีฟังก์ชันต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆว่าการปรับ T curve เป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นทิศทางนะครับ อันนี้ก็เป็นคันเร่งแล้วก็หมุนตัวนะฮะ กด เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เราจะปรับได้ มันเล่นได้กับเครื่องบินกับฮอหลายอย่างนะครับ ค่อนข้างโอเคเลยนะ ฟังก์ชันรีโมทนะ ไม่กองแกงนะ ค่าอื่นๆข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะเน้นที่ค่าเนี่ย T curve นะครับ T curve คือการปรับคันเร่งนะครับ เราก็กดเข้าไป มันจะมีระดับอยู่ จนถึง 100%เนี่ยมีระดับ 5 0ก็คือ ลงสุด 25 50 75 100 ขึ้นไปอย่างนี้ แล้วแต่เราจะปรับอันนี้คร่าวๆนะที่หนึ่งผมปรับไว้ที่0แล้วเราก็เลื่อนไปว่าเราจะต้องการแบบไหนบ้างเนี่ย2 3ปรับได้หมดนะครับ ต่อไป P curve นะครับ P curve ก็คือค่า pitch ของใบพัดที่ผมบอกนะองศา pitch นะ คือในการตีลมนะครับตีลมให้มัน ตอบสนองบินขึ้นได้รวดเร็วหรือช้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยที่ P curve แรกผมปรับ45แล้วนอกนั้นเดี๋ยวจะส่ง วิธีการเทคนิคให้กับลูกค้าของเรานะครับแต่ก็แล้วแต่ปรับแต่งแล้วแต่ชอบไม่มีผิดไม่มีถูกนะแต่ผมจะสามารถสอนได้วิธีการปรับแต่งให้มันบินง่ายขึ้นนะครับจะบอกว่าตัวนี้นะครับรองรับวิทยุของ Futaba ด้วยนะตระกูล receive เดี๋ยวผมขอดูข้อมูล S F S H ฮ่องกงนะครับแล้วก็ S S เดี๋ยวผมขึ้นไว้ที่จอด้วยก็ได้จะได้ไม่ลืมนะครับรองรับด้วยค่ะมีวิทยุ Futaba อยู่เขาเอาไปบายสัญญาณใช้ได้เลย receive เขาเข้าได้นะครับวิทยุเดิมๆก็บินดีนะครับก็ ใช้ ถ่าน AA 4ก้อนด้วยนะใช้ 1.5 โวลต์นะครับหลายคนจะถามว่า ถ่านชาร์จได้ไหมส่วนใหญ่ถ่านชาร์จมันจะเป็น 1.2 นะครับผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะดีหรือเปล่าแต่ว่าระบบต้องการ 1.5 แนะนำให้ใช้ 1.5 น่าจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าระบบต้องการอย่างนั้นแล้วก็จะเป็น ตัวนี้ลืมบอกเอาให้ละเอียดนิดนึงเลยกันข้างหลังตัวนี้เปิดมาได้เป็นลูกยาง2ตัว ใช้ไขควงปรับความหนืดของวิทยุได้ใครชอบ นิ่มๆใครชอบหนืดๆทำได้หมดนะครับได้อะไรในกล่องบ้างก็ในกล่องก็จะมีตัวห่อหุ้มมาอย่างดีนะฮะ ก็ได้คู่มือรีโมทคู่มือฮอนะครับ อะไร เบสหลัก1ชุด เบสหาง1ชุดแล้วก็จะมี damper ลูกยางใส่ canopy ตรงนี้นะฮะ อีกคู่หนึ่งนะครับ ไขควงนะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จแบตนะ สำหรับแบตเตอรี่นะครับเป็น LiPo 3เซลล์ คือเทคโนโลยีล้ำมาก ทำ3เซลล์มาได้ก้อนแค่นี้เอง เมื่อก่อนมันก้อนแบบอย่างนี้เลยอันนี้ก้อนเล็กมากตอนแรกผมนึกว่า2เซลล์แต่เป็น3เซลล์ 11.1 โวลต์เลยนะครับ เป็น 30C นะครับสำหรับล็อตนี้นะ ปลั๊กเป็นอย่างนี้นะครับ XT30U-F นะครับ นี่ เยี่ยมมากสำหรับแบตสำรองตัวฮออะไรเรามีอยู่แล้วรองรับอยู่แล้วนะครับ ตามสเปคนะครับแจ้งมาว่าชาร์จเต็มต่อ1 flight เนี่ยบินได้ประมาณ 6-10 นาทีนะครับ6 นาทีอาจจะเป็นพวกโหมดที่ผาดโผน 3D นะครับ10 นาทีก็คือโหมดที่เราบิน hop เล่นๆเดินทางเล่นๆนะครับบินได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะไปทดสอบระบบการบินกันแล้วเพราะว่าผมออกมา outdoor เลยมันจะมีลมมีอะไรตามความเป็นจริงนะครับถ้าบินในที่ indoor เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีลมมากวนเอาเรามาดูกันเลยดีกว่าเรื่องกำลังมอเตอร์หรือกำลังฮอว่าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ ก่อนขึ้นบินนะครับ คือเรา เปิดรีโมทเปิดฮอให้เรียบร้อย แต่ว่าก่อนจะเปิดฮอเนี่ยตัดโฮไว้นะครับ สับสวิตช์โฮไว้เลยนะ เปิดโฮไว้นะครับฮอมันจะไม่ทำงานเวลามือเราไปเผลอโดนคันเร่งนะครับ แต่การทำงานของ swash plate เราใช้งานได้ปกตินะครับ สำคัญมากตรงนี้เพราะมันอันตรายมากนะครับ แล้วก็ calibrate ก่อนขึ้นบินด้วยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวทางร้านจะมีวิธีบอกเมื่อลูกค้าสั่งซื้อไปนะครับ ให้มันเสถียรที่สุดนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มบินกันแล้วทอจะบินในโหมดปกติไม่ได้โหมด 3D นะครับ บอกเลยนะโหมด 6G นะครับเดี๋ยวเราดูประสิทธิภาพกันนะครับ นี่ทอตั้งค่าวิทยุมาประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ปลดล็อกโฮนะครับ แล้วก็ค่อยๆเร่งขึ้นไป อันนี้จะบอกว่ายังไม่ได้ บังคับทิศทางเลยนะครับ แค่เร่งอย่างเดียว ขึ้นค่อนข้างดีนะฮะหมายถึงว่าไม่เอียงนะครับ ใบไม่เอียง กันหางนี่ปึกมากนะครับ นะครับ นี่นะฮะ ก็ค่อนข้าง บินง่ายมากไจโรดีมากนะครับ ตัวนี้ สูงไปไหมสูงไปก็เอาลงมานะครับกล้องเห็นไหมครับ
เห็น
ข้างลำ
เค ชัด
บินง่ายมากเลยนะฮะ นะครับมือเบาๆหน่อยนะเล่นฮอนะฮะ แต่ผมจะบอกว่าตัวนี้บินค่อนข้างง่าย คำว่าง่ายนี่ไม่ได้หมายถึงว่ามือใหม่จะบินได้นะในขณะนั้น โอ้สะดวกมากแรงเขาดีมากนะครับ มอเตอร์ขับตรง ไม่ผ่านระบบเพลานะฮะไม่ผ่านระบบ main gear นี่ยังเร่งไม่ร้อยเลยนะ stick อะแล้วลมก็มีเยอะด้วยเนี่ยฝนมันจะตก เยี่ยมมากเลยนะครับตัวนี้ <laughs> เมื่อกี้แอบ idle โชว์นิดนึง ใช้ idle แต่ว่าตีลังกาไม่เป็นนะครับ อันนี้โหมด low นะครับ ไม่ใช่โหมด high นะ สวยมาก สวยจริงๆ โหมด low ก็จะเร็วขนาดนี้แล้วนะฮะ จะใช้โหมด high ดู high ก็จะเร็วขึ้นไปอีก นี่นะครับ อันนี้โหมด high นี่นะฮะ เห็นไหม สุดยอด ตื่นเต้นมากเลยผมอะเพราะว่าบินฮอ มันแรงอะนะฮะ โอเคแล้วนะครับ อย่าเอาลงแล้วนะ ลงให้ตรงจุดนี้ถ้าจะยาก อย่าถือผมเลยนะ ผมลงที่หญ้าแล้วกัน มันไม่เหมือนโดรนมัน เวลา ยิ่งตอนลงอ่ะลมมันใต้ปีกมันจะผันผวนมากนะครับ สุดยอดเลย เป็นไงกันบ้างครับ การบินสุดยอดไปเลยใช่ไหม นี่ขนาดทอสบิน 3D ไม่เป็นนะ ทอสชอบมากนะครับ ตัวนี้ชอบจริงไม่ได้เชียร์เวอร์วังอะไรขนาดนั้น คือมันคุ้มจริงๆ บางคนจะมองว่ามันแพงไปหรือเปล่า ผมอยากให้ไปดูข้อมูลเลยนะครับ ว่ามันไม่แพงเลย อย่างที่ต้นคลิปที่บอกไปอะนะ มันไซส์ทั้งไซส์ทั้ง เขาเรียกว่าวัสดุต่างๆนะครับ มันคุ้มค่ามาก มันได้ชุด RTF คือไฟคือพร้อมบินเลย Ready to Fly นะครับ พร้อมมาก แล้วเขาก็ออกแบบมาเนี่ยนะครับ อย่างเช่น main ski landing นะครับ ขาสกีนะ ก็เป็นน็อตที่จะเปลี่ยนได้เลยเป็นชิ้นๆเลยเห็นไหม ออกแบบมาค่อนข้าง maintenance ง่าย หมายถึงว่าซ่อมแซมบำรุงรักษาง่าย ถ้าพังก็มีอะไหล่เป็นชิ้นๆ คือเราก็จะมีอะไหล่รองรับอยู่แล้วนะครับ ซื้อจากเราไม่ต้องห่วงเรื่อง การ maintenance นะครับ เราก็จะดูแลลูกค้าไปอย่างดี ก่อนส่งลูกค้าเนี่ยก็ test ก่อนส่งถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูเลยนะครับ ลูกค้าบินตกบินพังมาถ้าซ่อมไม่เป็นส่งมาเราก็มีทางทีมช่างคอย support นะครับ ยังไงถ้า ตัวนี้ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้ เราก็จะมี แอปพลิเคชันฝึกบินแบบไม่เสียตังค์ให้ด้วยนะครับ บอกมาได้เลยนะครับ อันนี้แจกฟรีนะครับ ส่วนจะใช้ simulator กับรีโมทเราก็มีชุด simulator จำหน่ายนะครับ เหมือนเสมือนจริงเลย เน้นย้ำเลยนะครับ การเซตเนี่ยสำคัญมากนะครับ มันสำคัญระบบไฟของฮอนะครับ ถ้า T curve กับ P curve นะ คันเร่งนะครับ เปอร์เซ็นต์คันเร่งกับเปอร์เซ็นต์ของ pitch bypass ไม่สัมพันธ์กันนะ มันจะไปกินแรงพวกมอเตอร์ speed กล่องควบคุมแล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆ แล้วถ้าเราจับดูอ่ะเราบินเสร็จแล้วมันร้อนจี่เนี่ยแสดงว่าไม่สัมพันธ์กัน มันก็จะทำให้เกิดความเสื่อมขึ้นได้ง่ายกว่าการที่มัน balance กันนะครับ ถ้าจับพออุ่นๆอ่ะโอเคอย่างนั้นอ่ะสัมพันธ์กันดีแล้วใช้ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ตัวนี้ 3D ที่บอกว่า 3D ได้ก็ที่เขาบินหงายบินตีลังกาบิน flip ไปมานะครับ เขาทำได้แต่ทอสยังทำให้ดูไม่ได้ ถ้าทอสทำมันก็จะร่วง <laughs> เพราะเรายังไม่ได้ฝึก 3D มา ต้องขอขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ เอ็นดูเรามาอย่างยาวนานและมั่นใจคุณภาพมั่นใจ UPPER TOYS ของเรานะครับ เราเปิดร้านมาก็ 5 ปีมีลูกค้า ใหม่ลูกค้าเดิมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าเดิมก็ยังคงอยู่กับเราลูกค้าใหม่ก็ เข้ามา สนับสนุนเราเรื่อยๆ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่า ของทุกอย่างนะครับ จะบอกว่าบางทีในท้องตลาดมันก็มีให้เลือกมากมาย แต่ว่า อยากให้ดูบริการหลังการขายด้วยนะครับ ลูกค้าทิ้งลูกค้าไหมดูแลลูกค้าดีไหมซื้อไปใช้เป็นไหม อย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์บังคับหรือโดรนต่างๆ มันไม่ใช่ซื้อไปเปิดรีโมทเปิดฮอใช้ได้เลยนะครับ มันต้อง set up ด้วย ทางเราไม่มีกั๊กนะครับ calibrate รีโมทยังไงให้มันเสถียรที่สุดนะในคู่มือไม่มีบอกนะครับ จะบอกว่าหลาย ๆ รุ่นคู่มือไม่มีบอก แต่เรามาทดลองทำจนได้ การคืนค่ารีโมทยังไงทำให้รีโมทเสถียรยังไงทำให้รีโมทกับ receive เสถียรกันมากที่สุดยังไง เรามีเคล็ดลับบอกหมดนะครับ ส่วนเรื่องช่องทางการติดต่อร้านเราโดยตรงนะครับ ร้านเรามีร้านเดียวไม่มีสาขาที่ไหนเน้นเลย มีมิจฉาชีพนำรูปผมนำโลโก้ร้านผม ไปแอบอ้างเยอะมาก เหมือนด้วยนะครับ เหมือนเลยเพราะมันเป็นรูปผมไง คนก็เข้าใจผิดเยอะมากนะครับ ติดต่อโดยตรงเบอร์ที่เบอร์นี้ที่ขึ้นที่จอ 0816195556 แล้วก็ไลน์ที่เบอร์นี้โดยตรง หรือไม่ถ้าจะให้มั่นใจโทรมาที่เบอร์โทรที่ผมบอก จะเจอกับทอด UPPER TOYS คนนี้เลย ตัวจริงเสียงจริงร้านจริงส่งจริง สเปคตามจริง ไม่มีหมกเม็ด ส่งของมีคุณภาพจริง ๆ นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตาม UPPER TOYS เสมอมา ขอบคุณชาว RC ที่รักทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ อ้าวมาแล้วนะครับ ลูกสาวคนโตปิดคลิปเหมือนเดิม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ